สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาค่ะสิริขวัญจันทร์สิริกับในรายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยค่ะ วันนี้ค่ะตุ๊กตามาเจอคุณสาวสาวสาวๆหนุ่มๆหลายๆเพศเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ ทุกคนหันมาใส่ใจเรื่องผิวหน้ากันมากขึ้น และวันนี้ค่ะตุ๊กตาอยู่กันที่ Authentic Clinic มีสาวสวยอย่างสาวขวัญใจหนุ่มๆสาวมีท่านมา Authentic Clinic แต่จะมาทำอะไรนั้นตุ๊กตาว่าตามไปชมภาพบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ
Do you recall not long ago we would walk on the sidewalk in the sand? Remember, all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around the wind blows, we would only hold on to.
ถ้าฉีดปุ๊บแบบตัวเข็มอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะใช่กลัวเจ็บ
อืม ใช่ จริงๆไม่เจ็บนะถ้าทำมา
ถ้าเลเซอร์ก็มีไว้เลเซอร์กับอะไรทรีทเมนต์ใช่ไหม
ก็ทรีทเมนต์อย่างอื่นแล้วก็
แบบพวกขัดมีขัดตัวไหมคะที่นี่
อ่าถ้า
ใต้ตรงเนี้ย ใช่ไหมคะที่มันใส่กระองแล้วที่ใช่
ใช่
ครีม
ได้ฉีดเฉพาะส่วน
ตรงแบบใต้ก้นอย่างเงี้ย
ฉีดได้ทั้งตัว
ฉีดเหรอคะไม่ใช่
อ่าเป็นใช่
มันไม่ได้เป็นแบบในครีม
เป็นมันมีกระชับด้วย
มีหลายแบบ
มีหลายแบบ
คือเลเซอร์เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ก็จะแค่แบบ
อุ่นๆนิดนึง ค่ะจะมีทาเจลเย็นๆแล้วก็ยิงเลเซอร์
ก็แอบแบบเคยเห็นคนแบบพวกอะไรที่มันโหดๆอะ
อ๋อ
อะไรนะเจอ
เทอร์มา
เทอร์มา
ล่าใช่ไหม
เห็นแล้วแบบดูไม่น่าใช่แบบมันดูเจ็บนะ
ใช่ถ้า Ulthera จะเจ็บแต่ของที่นี่จะมี Thermage จะไม่เท่าไหร่แค่อุ่นๆ
อะไรนะคะ ปกติดูแล ก็เคยมาทรีทเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะในที่ แต่สาวๆต้องดูแลตัวเอง ไม่ใช่ คือหนูไม่ค่อยดูแลค่ะแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนคนรอบข้างเอยอะไรเอยแล้วก็ทุกวันนี้โหแบบคนที่ไม่ใช่ดาราอะไรเงี้ยก็หน้าบลิ้งออร่ากันมากเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องเฮ้ยดูแลตัวเองบ้างแหละซึ่งผลกระทบด้วยอะไรอย่างเงี้ยช่วงเราแบบ20กว่าๆเราก็ไม่ค่อยคิดอะไรเราก็ห้าวๆกันไป แค่แบบอาจจะแบบนำพาไปสู่ จริงๆแต่แม่ก็ดูแลตัวเองตลอด ผมก็ดูแลในเรื่องของแบบสุขภาพ เป็นหลักเลยหนูชอบออกกำลังกายเพราะว่าเป็นคนภูมิแพ้แล้วผิวเนี่ยเป็นคนที่แบบ ใช่เป็นคนผิวเวลาอยู่ในห้องแอร์จะบางคนงงว่าทำไมหนูเป็นแบบมีผิวสองสีอยู่ในห้องแอร์จะดำๆคล้ำๆเพราะว่า ผิวเรามันแบบนู่นนี่นั่นไวต่ออุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยได้ดีมากๆ
ฝากสาวๆไปใช้บริการที่นี่หน่อย
ค่ะก็ฝากถึงสาวๆนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีเห็นของมีบริการตอบคำถามนะคะตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวไม่ว่าใครทำงานกะไหนก็สามารถ add ไลน์ถาม Authentic Clinic ได้ตลอดนะคะก็ทาง Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีให้ติดตามข่าวสารอยู่ตลอดนะคะก็ทุกคนอยากให้มาลองใช้บริการที่นี่ดูค่ะ
ล่าสุดเลยมีคนชมเราในไอจีพี่โดมลงรูปคู่ว่าสวยขึ้น
จริงเหรอคะ
ทำอะไรมา
ก็ ไม่ได้ทำอะไรค่ะคือมีคนชมด้วยเหรอคะ <laughs> โอเค ค่ะก็ หนูก็ปกติอะค่ะเหมือนเดิมตลอดเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันแล้วแต่มุกเป็นคนแบบมีหน้ามีหลายมุมอะค่ะก็บางวันก็แย่บางวันก็อาจจะดูดีขึ้นมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีคนทักเยอะค่ะคนใกล้ตัวอย่างพี่โดม
เหมือนเริ่มชินกันแล้วค่ะ อ๋ออาจจะบงกชพอดีอะไรอย่างงี้
Do you recall not long ago we would walk on the sidewalk in the sand? Remember, all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around the wind blows, we would only hold on to.
แต่เชื่อได้ว่าหลายๆคนนะคะที่ชมเทปนี้แล้วต้องรู้สึกว่า อิ่มเอมแน่นอนเพราะสาวสวยอย่างมีท่านของเราหน้าใสเนียนกิ๊กด้วย Authentic ค่ะและคุณผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะรับชมเพิ่มเติมได้ทางช่องชั่วสี่ภาคบางกอกชาแนลและก็ช่องปาร์ตี้นะคะอย่าลืมว่า IPM ของเราสามารถดูย้อนหลังได้แล้วทุกเทปเลยนะคะรวมถึงเทปนี้ด้วยเพียงกด Subscribe แล้วก็พิมพ์คำว่า IPM Production Official ค่ะสำหรับวันนี้ตุ๊กตาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ